ถ่ายตรงนี้วะ
ครับ
แอดหรืออะไรนี่แหละ
อืม
เสานี้กี่ตัวครับหลวงพ่อ
นั่นแหละเขาก็ได้ผ่าไว้น่าจะยี่สิบยี่สิบตัวแล้วอะไรนะประมาณมีดเนี้ย
ยี่สิบตัว
ใช่ประมาณ
ไม่รวมไม่รวมกับตัวที่ติดอยู่กี่กี่อันที่เราที่เราที่เราใส่ไว้
ทั้งหมดเลยนะ
โทรโข่งทั้งหมดเลย
ประมาณสามสิบรูปต่อสามสิบประมาณสามสิบ
สามสิบกว่าตัว
ใช่
ที่เราใส่ไว้
หึ
ที่ที่เราใส่ไว้
ใช่ใช่
ตามตามเสาด้วยรวมตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
ประมาณสามสิบตัว
ก็
ไอ
แต่เวลามีงานเปิด
อืมแล้ว
ถ้าเปิดถ้าเปิดทั่วไปไม่ได้โยมเกรงใจโยม
ครับ อ
สวดมืนต์ก็ไม่ได้สวดใส่
ม
รณรงค์ญาติโยมเขา <laughs> ถ้าจะสวดก็จะอยู่ในส่วนขยายตัวนี้อยู่ในศาลา
อืม อื ม อ๋อ
ไอเดียที่เรามาติดตั้งไอ้ละไอ้ไอ้วิทยุตัวนี้เพิ่มเติมคือยังไงครับไอ้ลำโพงเพิ่มเติมคือยังไงครับ
ไอ้ไอ้ตรงนี้ใส่เฉพาะแต่เอาไว้กระจายไปในหมู่บ้าน ในชุมชนแต่ไอ้ตัวนี้กระจายเฉพาะแต่เวลามีงานในวัด
อืม ในวัด อืม
มันจะได้ไม่หนวกไปในหมู่บ้านด้วย
ไอเดียที่เราเอาโทรโข่งมาติด เยอะๆแบบนี้ก็คือเพื่ออะไรครับหลวงพ่อครับ
ก็เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายเวลามีงานอะไรไม่ต้องไปจ้างตู้ลำโพงเขาเปิด
อืม
เปิดที่เรื่องประชาสัมพันธ์นี้มันก็ไปดังไปทั่วถึง
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องยกต้องอะไรด้วย
อื
ใช่
อืมมีแกเผยไอ้คล้ายๆว่าเผยแพร่บทสวดธรรมะอะไรอย่างนี้ด้วยหรือ
ใช่
เผยแพร่
เปล่าครับให้ประชาชน
ใช่เผยแผ่ธรรมะประชาสัมพันธ์กิจกรรมของวัดวันเข้าพรรษาออกพรรษาแบบนี้
สัมพันธ์กิจกรรมของวัด อื
วันสำคัญแต่เราก็เน้นวันสำคัญเปิดวันไม่สำคัญเราก็ไม่ได้เปิด
ม อื
เพราะว่าเน้นเราเน้น
ม
การใช้เสียงมันต้อง เผื่อญาติโยมรอบข้างเขาจะหนวกหู
อืม
แต่วันพระเราก็เปิดแต่ในศาลา
ครับ
วัน ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นก็จะเปิดแต่ในศาลาการเปรียญ
สองนะครับ
แล้วก็ ตอนนั้นไอทีวีต้องมาทำข่าว
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าเยอะกว่านี้นะ
อืมอันนี้มันก็ หม้อมันเป็นชื่อหมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านก็เลยทำ
หืม
อ๋อกำแพงหม้อ